พี่น้องเรามีสุขภาพแข็งใจ สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเด้อ กลับไปบ้านให้เป็นอัครมหาเศรษฐีทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ผมคุณบัวทอง
ค่ะพร้อมกับแม่ครูของหัวเทพรุ่งเรืองนะคะ
และกับพร้อมกับ น้องน้องยิมนางเอกตลอดกาลนะครับของระเบียบวาทศิลป์และลูกๆหลานๆเจ้าคณะระเบียบวาทศิลป์นะครับ จบจากตรงนี้แล้วก็ ขึ้นบนเวทีระเบียบอีกเท่านึงสำหรับผมนะครับผม อาจงนี้จะ นำถวายครู
อธิษฐานนะคะ อนันตะ เตสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิ่งพาย่ำหอน ขอรำถวายก่อนเป็นคำกลอนที่สูง ลูกขอไหว้เทพนั้นบูชาเจ้าผู้ยศสูง
จากกล่าวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านั้นแสนนาน ก็บ่มีไผฮู้ มีแต่ตำนานเจ้า อนันตาผู้ยิ่งใหญ่ ลูกมาขอกราบไหว้ องค์เจ้าให้เบิ่งแยง
สิมาลังหอบแก้มคารวะองค์นาคโต ผู้ที่ของบาดาล สืบนานมาแต่ จากว่าเป็นวันแก้วแก้วหินคือหินแตก ขอถวายกราบไหว้วันเจ้าให้ลำรู้ เป็นทูปเทียนดอกไม้บายสีแต่งงามลงคง
ขอให้องค์นาคโต เปิดทิศทางให้งามแจ้ง เป่าเด้อคันว่าโยต่อ โย ต้องไปของเกี่ยวแหวงมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแงงเตรียมมากไม่คารวะบูชาเป็นใบสีผ้าขวัญแม่ขอนำคุณธรรม
โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตราผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมทั้งองค์โตขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแดนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยผู้
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมี อนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องควยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำใบสี เมื่อนี้ลูกได้ทำใบสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม
นำคำเอาคำจะโอนอ่อนถวายแล้วจังป้อนจังป้อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทพไทยกายเทียบแฟนกายลูกพลัมถวายให้ผู้ฟังตั้งพอ
โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตราผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์
ลงนอบน้อมจอมทั้งองค์พอขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแดนไปตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยผู้
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมี อนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องคอยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม
นำคำเอาคำจะโอนอ่อนถวายแล้วจังป้อนจังป้อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทพไทยกายเทียบแฟนกายลูกพลัมถวายให้ผู้ฟังตึงพอ
ผ่านไปครับผม บวงสรวงปู่วัดนานาคราชครับผม ต่อไปขอบคุณรักแท้
สองแรงแข็งขันจนได้มีบ้านมีรถมีรา สมแล้วที่เป็นพันยา สู้กันมาเหนื่อยล้าลำเค็ญ งานหนักก็เอาขอเพียงตัวเจ้าเคียงคู่ให้เห็น วันนี้เจ้าจึงได้เป็นผู้ร่วมชีวิตของอาย คน เออดี ละแม่นสิมีไทยงามล้น อายขอปฏิญาณตนโอ้ยเมียอาย คือคนเก่ง ผู้คนบ่ว่าดี ไผสิมีล้นฟางแต่ทาง อาย สู่เพื่อนาง โอ้ยเด้ น้องเอ๋ยโอ้ ยน้องนางเอ๋ย น้องเป็นนางเอกในใจพี่ชายวันนี้จึงได้พบความสมหวัง แต่ก่อนชีวิตแทบพัง คนอยู่เบื้องหลังคือเมียอายคนดี สายลมกระหน่ำชอบช้ำชีวิตเหมือนตัวของพี่จะไม่มีหวัง ครั้งอดีตน้องไม่เกลียดชังให้อายมีหวังต้องสู้ต่อไป กำลังใจขอได้มาเห็นหน้า เห็นหน้าแม่นสิเจอปัญหาก็มีน้องเคียงคู่อยากให้นางรับรู้คนที่สุดกับใจ ลำบากได้น้องอย่าหวันแนวใดคนของใจก็เคยมีแต่บ่เสียดายซ้ำนอกจากคำว่าแม่มีเจ้าเท่านั้นที่ร่วมฝ่าฟันอุปสรรคนานาที่ขอสัญญาจะไม่ทอดทิ้งสมแล้วที่เป็นยอดหญิงจะไม่ทอดทิ้งยามที่ไม่มี ใคร เมื่อยปานใดสิสู้ไปทั้งหน้า ทั้งหน้าแม่นสิมีปัญหาบ่เคยได้เปิดนายคิดอยากอายแต่ว่าเจ้าบ่เคยเว้าทับถม นี่บ่งมนี่บ่งมสมแล้วฮักจริงใจขอบคุณเด้อทราบไว้ ที่ฮักจริง บ่ วางอาย
ค่ะผ่านไปนะคะ
ขอบคุณหลายๆครับ เป็นก่อนใหม่ๆอยู่ขอบคุณรักแท้
ทาง ค่ะ
เอาต่อด้วย
อีกบทเพลงหนึ่งนะคะ
อย่ามาอ้างสิทธิ์ครับ
ถ้าบ่รู้จักรักษาเอาไว้อย่ามาอ้างสิทธิ์เป็นคนของใจอย่ามาพูดใส่เป็นที่ของฉัน เคยทูลความรักฉันตระหนักจนสุดจาบันผลตอบแทนเขาทำร้ายมันบ่รู้ตนกันและบ่นกตาย ละน้องว่าสายไปแล้ว ใจนางเคยดับแนวย้อนว่าอายน้อยเหยียบยำ ละการกระทำจำอยู่บ่ คันโน อาย สร้างเหตุเป็น กรรมมี เวลา โอ้ยนา โอ้ยนอโอ้ยละนา มา พังควรทำไมก็ใจน้องเพ แต่กี้นั่นแน่บ่เห็นเป็นจริงเป็นจังน้องหากระดอยังมาทอจนน้ำตาพัง อดีตความหลังยังฟังในใจไม่ตายถูกใจมีชายเป็นคู่แต่โทษคนสูอยู่ไม่มีตัวตนเห็นเราแต่เพียงยามเหงาเห็นหน้ายามเศร้านี่บ่ความคิดคนวันนี้น้องหมดความอดทนวันนี้น้องหมดความอดทนต่อสู้มาโดนกับคนไม่ สลายจนใจหมดสิ้น สลายจนใจหมดสิ้นว่าทวินหวนขึ้นพอหน่อยน้องขอถอยตั้งหลักหักไว้ใจแล้วบอกไว้คืนใจพ้นเตือนหวนขึ้นมาสู่มีแต่สิบูบ่คืนโกมีแต่สิบู บ่คืนของ ในข้อตกลงที่เธอจะมาเหนียวรั้งมีแต่หัวใจพังพังของนางที่อายทำไว้ ที่พ่อรักษามาตราว่าในน้อยชายจะมาวิงวอนในวันที่น้องจะไป เธอเปรียบเสมือนคนร้ายฆาตกรใจให้ฉันระโบ เคยจมอยู่กับความสัตย์ซื่อ นี่หรือคือความรักจริงฉันเป็นเจ้าของหัวใจจะดีต่อไปสิบ่ให้ไผแอบอิงเวลามันพิสูจน์ความจริงจากใจหญิง ที่อายเคย คึมคึมหอนยำมันแจ้งคึมคึมหอนยำมันแจ้งอย่ามาแสดงที่เจ้าบอกจองไว้สะน้องไว้ใจอีน้องไว้ใจสะน้องอีน้องอีน้องและอีน้องอีน้องอย่ามาหาของแม่นความค่าจบ แบบลาอย่ามาอ้างนั่นนี่ใจของพี่ก็คู่คนหักดอกฉันขอบอกให้ฟังก็ได้ยกมือ bye bye ว่า sorry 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 ว่า sorry
ค่ะผ่านไปค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับผมฝากไว้ในอัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดนะครับ
ค่ะ
อย่ามาอ้างสิทธิ์ละกันขอบคุณรักแท้นะครับ
อืม ค่ะ
ต่อไปก็คงเป็นหน้าที่ของนางเอกสาว
ค่ะ
ดาวข้างฟ้าคือน้องยิ้มครับผม เอาเป็นหน้าที่ของทีมงานระเบียบวัฒนศิลป์กันแล้วกันครับขอบพระคุณหลายๆครับผม